อาจจะเอาชุดขาวไปเตรียม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CGSC 90 พวกทีนะครับ ดูไปดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ไปรีวิวเหรียญนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวขออภัยขอ ไอ้นี่ก่อน ใส่กางเกงนะครับ โอเค ต่อมา มาดูเหรียญหนึ่งนะครับ เขาจะเป็นเหรียญร9นะครับ อ่ะ นี่นะฮะรัชกาลที่9เหรียญหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ไม่รู้ว่ากล้องมันชัดไหมนี่ไง1 บาทนะครับต่อมา เหรียญ2นะครับรัชกาลที่9เหมือนกันนะฮะ โอเคฝั่งนี้จะเป็น2 บาทนะครับ กล้องไม่ชัดว่ะเดี๋ยว ไม่ชัดจริงๆนะนี่ไงชัดจะ2 บาทนะครับ ต่อมา5 บาทนะครับ นี่รัชกาลที่9เหมือนกัน นะฮะ รัชกาลที่9กล้องไม่ชัดว่ะเดี๋ยว มันต้องซูมมาหนึ่ง โอ้โหมันเป็นกล้อง iPhone แล้วเนี่ย เดี๋ยวกดซูมเนี่ย โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ อย่างนี้ชัดเฉยเลย นี่ก็เป็นเหรียญร9ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ นี่พ.ศ. 2558นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญ10นะฮะก็เป็นเหรียญร9เหมือนกัน นะครับ นี่เป็นรูปร9นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะแล้วก็รัชกาลที่9ตรงนี้ ต่อมาจะเป็นพ.ศ. 2555นะครับ ก็เป็นเหรียญของแม่นะครับ แม่ผมก็เก็บเอาไว้นะครับ เอาไปขายด้วยแหละ นะครับเอาไปขาย นะครับ เหรียญหายากเนาะ เอาไปเก็บไปขาย แต่ยังไม่รู้จะขายตอนไหนนะอาจจะขายตอนช่วงที่ผมปิดเทอม นะฮะเอาเหรียญหายากเนาะ ตอนแรกผมบอกว่าไม่ให้แม่เก็บแต่แม่ผมก็เก็บผมก็เลยตัดสินใจ เก็บมาหน่อยนะครับจะได้มารีวิว นะฮะ ก็ ถ้าวันไหนที่ผมจะทำคลิปเปิดหน้าผมจะทำอีกทีนะครับ ยังไม่รู้ ยังไม่กล้าเปิดหน้าเลย นะฮะก็เก็บเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเก็บไปขายเนาะเหรียญ เก่านะครับแต่ไม่รู้จะขายไหมหรือไม่ขายอาจจะไม่ขายนะ เก็บเอาไว้สักหน่อยนะครับไว้เป็น มันเหมือนแบบรักพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยครับ ก็ เสร็จแล้วครับ